สบายดีเด้อพี่น้องจ๋า <laughs> สบายดีเบิดสู่คู่สู่คน สบายดียามมื้อแลงเด้อเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิพาพี่น้องเข้าไปสวนครัวอีกแล้วเนาะ สิพาไปเก็บหมากแตงอีกแล้วเด้อทุกคนเด้อ มื้อก่อนนะเฮาเก็บไปแล้วเนาะ เก็บไปแล้วกินเบิดแล้ว ก็เลยมาเก็บใหม่จ้า พี่ เอาโลดเอื้อย หมากในต้นมันนี่นะ มันเป็นแต่ข้างนี่นะ หลงสำเนียงเลย เพราะว่า
มีหมากใดก็เอาบ่
เพราะว่าคันปะให้มันใหญ่นะมันบ่แซ่บจ้า นี่ ส่ำนี่แหละ กินมันโลดนะ อะ ใจเย็นๆนะ เฮาก็อยากสิเบิ่งนำเด้นะ พี่น้องเห็นบ่พวกเด้ หน่วยในหลุมนี่ เอื้อยๆ นี่เด้นี่ ตัวมันเจ็บเด้ เก็บมา ใบหนามมัน นี่เด้ นี่หมากนี่มันอันนั้นแล้ว
มันยังน้อยโพด
บ่ มันขอดแล้ว อย่าเพิ่ม
เอาเบิดบ่ยินหรือจังใด
หมากใดมันใหญ่ก็เอา มันอันนั้นมัน อันนี้มันขอด
บ่ อีแม่เราก็นั่นแหละ
อีแม่เราหมากใดใหญ่ก็เอา บ่อยากให้มันใหญ่ จุดประสงค์คืออยากกินแบบว่า ส่ำนี้มันกำลังหวาน แล้วปิดไปใส่ตู้เย็นไว้แบบซี้นะ ถ้าเบิ่งเฮาสิได้หลายไหม มาแต่หาเห็ดค่ำมืดเนาะ โอ้ย พุ้นละ เห็นบ่ พี่น้องอย่าพาวเบื่อเด้อ มื้ออื่นก็สิพาไปหาอีกแล้วเห็ดนะ สิพาไปหาเห็ดก่อเนาะ โอ้
เบิด
เบิดแล้ว นี่เด้ นี่หมากหนึ่ง นี่เสิงไฟเฮานะ เบิดแล้ว
ก็เห็นในใจว่าต้องคะแนน
ข้างมันบ่ทันได้อันนั้น เห็นนั่นแล้ว หาซอยกัน มันเป็นดอก กำลังเป็นดอก หมากนี่พัดน้อยโพด
ดี
ใส่ กำลังเป็นเนาะ เด้นี่ โอ้ย นี่นะแมงแล้ว มันแมง เพราะว่าเฮาบ่ได้ฉีดหยมฉีดยาแล้วมันเลยแมงทุกคนจ้า อันนี้เอาบ่วะ เอาโลด มันต้องปลูกแนวหมากแตงน้อย แต่ว่าอันนี้สิหน่วยบ่ใหญ่ปานใด แบบกลางๆ ส่ำพอดีกิน ตอนนี้กำลังค่ำกำลังมืดแล้วมันก็เลยสลัวสะเลีย
ນີ້
ນີ້ເດ.
ໄດ້ຫຼາຍຢູ່.
ເອີ ເນາະ ໜຶ່ງ ກ້ອງມັນບໍ່ຢາກໂຟກັສ ໃຈເຢັນໆ ໜຶ່ງ ສອງ ໂອເຄ.
ເຮັດຄຶມໆ.
ແລ້ວກໍປ້າເມືອຢູ່ທາງເທິງເຮືອນກໍກຳລັງເຮັດຢູ່ເຮັດກິນຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຫັດກໍໄດ້ມາສະໃຈແຮງ. ປະ ຊິພາໄປເບິ່ງເທິງຖຽງກຳລັງເຮັດອະໄລກິນ. ໂອ້ ຖຽງນານ້ອຍຍາມເຢັນນະ. ຜູ້ ອີແມ່ກຳລັງເຮັດກິນຢູ່ພີ່ນ້ອງ ແກງເຫັດກໍ ໄປຫາເຫັດກໍມາກໍແກງເຫັດກໍ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ຫາຫຍັງກໍກິນອັນນັ້ນ ສະຫວັນໄດ້ຫຼາຍກວ່າໝູ່. ຕອນແຍກກັນກັບປ້າລວຍແລະສະຫວັນພໍ້ໝູ່ເຫັດນະ ກໍອີແມ່.
ແກງແຕ່ໄວລຸ້ນເດີພີ່ນ້ອງ ເຂົາບໍ່ແກງຄົນເຖົ້າ ໄວທອງບໍ່ເອົາ ເອົາແຕ່ໄວລຸ້ນຢ່າງດຽວ.
ແຊບນົວ.
ໂອ້ໂຕ ຢາກບໍ່ພີ່ນ້ອງ?
ບໍ່ໄດ້ມີເທົ່ານີ້ດອກເນາະ.
ແຊບທີ່ສຸດນະຄືອັນນີ້.
ແລ້ວກໍຢູ່ຫວດຊິໜຶ້ງແດ່ພີ່ນ້ອງ ເຮັດອັນ ທັງແກງ ທັງໜຶ້ງ
ທັງຊິປີ້ງປົ່ນອີກ.
ແລ້ວກໍອັນນີ້ຊິເຮັດແຈ່ວເຫັດເນາະ ກິນໃຫ້ມັນສົມໃຈໄປໂລດ.
ມັນແຊບກວ່າເຫັດໄຂ່ເດ້.
ມັນແຊບ ມັນນົວ ສຳລັບຜູ້ທີ່ມັກກິນເນາະ.
ນີ້ແມ່ນຜູ້ໃດມານັ່ງຢູ່ຕົງນີ້ ເສື້ອລາຍໆນີ້ ງຸບງັບງຸບງັບ <laughs> ທ່ານປະທານ.
ເລາະ ຖຽງໃດມີຂອງກິນກໍແວ່ຖຽງນັ້ນ.
<laughs> ເລາະຈວດ.
ຖຽງນັ້ນກຳລັງຍ່າງເປັດ ຍາມໃດຈະໄດ້ກິນ ໄຟລຸກບຶ້ມໆຢູ່.
ໂອ້ຍ ສະແດງວ່າບໍ່ເຖິງ ຄັນໄຟລຸກ.
ເປັດເຜົາໄງ.
ເປັດດຳ ເປັດປັກກິ່ງ.
ແກງເຫັດກໍ ມື້ອື່ນກໍຈະໄປຕາມລ່າຫາເຫັດເລີຍ.
ເຫັດເຮົາໄໝ? ເຮົາກຳລັງຈະປົ່ນເຫັດນະ.
ທາງລະປົ່ນເຫັດ.
ແກງເຫັດ.
ສົດຮ້ອນໆ ເຫັດກໍຄືມີແຕ່ດອກນ້ອຍໆແທ້.
ອ້າວ ບໍ່ຢາກແກງໄວ້ຖ້າແກງກໍ
ດອກນ້ອຍອະແຊບ ແຕ່ມັນລ້າງຍາກ ເຫັດກໍລ້າງຍາກເຖາະ.
ໃຊ່ ແຊ່ໃສ່ນ້ຳເກືອກໍອອກເບິດ. ດຽວເຮົາກໍຈະໜຶ້ງເຫັດກໍດ້ວຍນະ.
ປາອັນເຊັ່ນໄດ້ຊະນີ້ນະ.
ປາມັນຕາຍເองເຫັດ
ປາຫຼ້າ.
ເປັນປາຫຼ້າ.
ດຽວຊິທອດ. ມື້ນີ້ຄືຮ້ອນເອົ້າແທ້.
ປົ່ນກ່ອນ ຮ້ອນເຫັດເຮີ້ຍ.
ຝົນ
ຮ້ອນ
ຖະຫຼົ່ມ.
ບັດເດິກໆມາຄິດວ່າຝົນຊິບໍ່ຕົກພີ່ນ້ອງ ພໍຄ່ອນໃກ້ຊິແຈ້ງເພິ່ນເອີດມາ.
ຍາມຢາກແຈ້ງມັກຕົກ. ຍາມໄປເປີດຮ້ານ.
ທາງກະເລະຕຸ້ມເປະ ກຳລັງວ່າມື້ນີ້ນະແດດນີ້ແຮງ.
ແຮງແລ້ວ.
ຫ້າ ສີ່ ສາມ ສອງ ໜຶ່ງ ນີ້.
ມັນອັນນ່າເດ້ ມັນມື່ນ ເຮັດຈັ່ງໃດວະ?
เขาใส่ทีละน้อยแล้วตำ
เป็นตาบ่รอด
มันก็เต้นโดเต้นดง
ซอยๆ ก่อนมันจง
เอาบักพริกนั่นลง เอาอันนั้นแป้งนัวลงโลด แต่ตำมันจะพืด
บ่
ใส่แล้วก็คือเก่า
ข่อยมีวิธีใส่น้ำตาลหลายๆ ตำแหลกง่าย
แล้วก็เกลือ
อันนั้นมันกลายเป็นแจ่วหวานเห็ดแล้ว
เนาะ โอ้ บ่เป็นตาให้ได้ลูกได้ผัวดอก น่าแซงมันออกจากเบิดเลย
เพื่อแล้วเดี๋ยวเบิดพอดี เต้นเอาขอบโคก ตำมันต้องตำใส่โคกใหญ่ เวลาเราตำแล้วมันบ่ค่อยกระเด็นนี่มันเลิก
มันผงบ่ได้
โคกตัวนั้นมันม่อน ตัวแม่ตำบักพริกแล้วมันม่อนเด้อ
นั่นดี
บาดนี้ฮะก็บอก
มันจะบ่ม่อน
เปลี่ยนโคกสิ
เปลี่ยนโคก
ตำสองโคกกูเด้อเฮ็ด
พี่ว่านตำใส่โคกใหญ่พี่มันจะบ่กระเด็นนั่น
โคกที่สาม
เปลี่ยนใหม่อีก
เดี๋ยวเอาเขามาคุยได้เลยนี่นะ
คือสิบ่ได้กินง่ายดอก
เปลี่ยนโคกเปลี่ยนใส่เลย
ถ่าจนจ่อย
คืออยู่แม่นี่ ดี ให้หัวหน้าจอยไปเถอะ นั่งถ่าเลย แกงหน่อไม้ก็มีเด้อ
แตง ล้างแล้วเนี่ย
ล้างแล้ว
ล้างแล้วกินเลย
กินแล้วตาย เอาแตงใส่เนี่ย
ในสวนเต้ เองเก็บสองเทื่อแล้ว
สวนใส่
สวนนี่ดิ
นี่แหละจ้า
นี่
อ่ะ
เอา เป็นหมากบ่ได้มาส่องแต่เฮิงแหละ
จนสิมืด
บ่ต้องส่องเบิดแล้ว
โดกเลยก็ทำแล้วเก็บเทื่อละซ้ำ
เนี่ยหมากแตงก็หน่วยหน่อย
หมากแตงน้อย
เองชื่อมันหมากแตงยาวเองอะ มันมีแต่แบบ
ของยายรวยเนี่ยโจรลักเบิดบ่
เหลือแต่ขวัญ
โพดโพ
ว่าสิบอกว่าไว้แนวอยู่หมากแตงขาวนะ
แต่ของบ่าวเอื้อเขายังลัก
เขาว่าไอ้แนวมันมีแต่หน่วยใหญ่ หน่วยขาศอก ขาศอกนี่
เขาเอาเบิดบ่
เอาไปเบิด
เอาแพห่อ
ถ้ามา
ฝากทงโจรเด้อค่ะ เข้าไปบาบ้านโพนเด้อ ผู้ใดไปลักนะ ฮู้อยู่บ่
โจรก็บ่ใกล้บ่ไกลดอก ถึงสิบ่เห็นโตแต่ก็พอฮู้อยู่ดอก เออ
เตรียมโตไปเลย
บ่แม่นคนอื่นคนไกลดอก แถวใกล้ๆ นี่ล่ะ
บ้าบ้านโพนเลย
ว่าคนไกลเขาบ่ฮู้ว่ามีหมากถั่ว คนใกล้ที่ผ่านไปผ่านมานี่ล่ะ อยากฮู้จักปลูกแน่
โจรเอ้ย
หาจอบลักแต่ของหมู่หลาย ลักก็ลักอันพอไปกินก็บ่ว่าดอก
ลักไปขาย
อันนี้เอาไปจนเบิด
หากินง่าย
ทั้งหมากแตงแนวหมากถั่วแนว
เอาแต่ของแนว
ฮู้อยู่บ่ เขาสาปแช่งว่าตายบ่ได้ผุดบ่ได้เกิด เออ
อีพวกเนี่ยตายบ่ได้ผุดบ่ได้เกิด หาลักกินแต่ของหมู่นี่ คันขี้คร้านบ่ได้ก็บ่ต้องกิน
ชิมบ่เด้อ
แม่ก็ชิมเก็บ คันขี้คร้านปลูกก็หาเงินมาซื้อเอา
เออนะ บ่มีเงินก็เลยมาหาลักหมากแตงไปขาย
ลักก็ลักโพดลักโพ ลักไปจนเบิด
จะเปลี่ยนสาย
ถ้าเป็นคนอื่นคนไกลเขาบ่ฮู้พี่น้อง ก็เป็นคนใกล้ๆแล้ว มาลักเอากลางคืน
ลักปลาเมือนำเฮ้ย
ปลา
ตำหมากถั่ว ตำหมากแตง ทอดปลาในหลีสวัสดิ์อีก เออ ปลาที่ซุมเฮาไปยามมาลืมมาลืม
อย่าซ้อมลักแต่ของหมู่หลาย
คือมีให้เขาเพียบเลยเนาะ
ถ้าตายไปก็คือสิบ่ได้ผุดได้เกิด เขาสาปเขาแช่ง
ปลากระตักเอาในหลีก็เมือทอด ก็เอาหมากแตงหมากถั่วเมือตำ โอ้ย แซ่บแต่ว่า โอ้ย คักแต่
ลักของหมู่นี่มัน
ลักก็บ่ได้ลักมากินดอก ลักไปขาย
มันหลายเนาะ หมากถั่วกระดก หมากแตงกระดก
ให้บอกให้ดูเขาอะ
อ่ะ ก็ดูแล้วอยากเนาะ นี่แหละคนอยาก
หมากถั่วหมากแตงเด้ ดกบ่หาดก
ตอนเฮาไปเนาะ ว่าหั่นนะ
กำลังเสียอีแม่เฒ่าไปเบิ่งหั่นนะ
อันซุมอันไว้เฮ็ดแนวมีแต่หน่วยยาวๆ ขาศอกขาศอก
เรียกว่าสิบอกเราจะอยากได้แนวหมากแตงขาว แล้วอุตส่าห์เอาแนวมาให้ เพราะว่าบ่ได้แนว
เอาไปจนเบิด
เฮ้ย
ห่วง
ปนเฮ็ดจ้าแล้วๆ อ่ะ ไปกินข้าวพี่น้อง
ไปจ้ะค่ะ
อันนี้แหละคืออาหารแลงเนาะ เมนูเห็ดค่ะ มาเด้อกินข้าวแลงเด้อจ้า มื้อนี้ลูกพี่มากินข้าวพี่
ป่นเห็ด
เพิ่นบ่อยาก เผาเป็ดค่ะเจ้า
แกงเห็ดก่อ แกงเห็ดก่อบ่
ที่ผ่านมาก็ฝนตกมาสิเป็นเดือนแล้ว กินแต่ปลาแต่ละมื้อ วันพ่อนี่เพราะว่ากินเห็ด
เห็ดออก
เห็ดออก แต่ว่าเพิ่นแกงแต่ดอกน้อย มันดอกใหญ่ มันดอกเฒ่ามันเพิ่นนึ่ง บ่มีเห็ดเบื่อแล้ววะนี่ไง
บ่
บ่ได้ใส่ข้าวเลย
ใส่เห็ดหยัง
ใช่หมอพี่
เบื่อเห็ดก่อก็เท่านั้นแหละ ว่าแกงชุบบ่
ใครอยู่เห็ดก่อยันไปป่นเห็ดอย่างอื่นนั่นติ
เห็ดหยังเนาะ
เห็ดเบื่อ
เลยไผเบื่อก็ขุดดิน ฝัง
โยนลงน้อง
ข่อยน่ะเคยเบื่อเห็ดสามเทื่อแล้ว
หักบ่
แต่คนอื่นบ่เบื่อเลย ข่อยเบื่อผู้เดียว
แซ่บขนาด
อาจสิเป็นธาตุที่แบบว่า
ธาตุบ่คือกัน
ธาตุแพ้ง่ายหั่นนะ เออ
บางคนน่ะเห็ดกินอยู่ก็เบื่อ
บ่ เห็ดบางชนิดน่ะมันมีพิษอยู่แล้ว แต่อาจสิพิษบ่รุนแรง แต่คนอื่นอาจสิกินได้ แต่บางคนเดียวร่างกายอ่อนแอ
ไป
แพ้นะ คล้ายๆคือคนแพ้อาหารทะเลน่ะ แพ้กุ้ง แพ้ปลาหมึกอ่ะ มันจะมีแบบ ที่เขา มันจะมีสารบางอย่าง แต่ว่าสำหรับบางคนก็สิกินบ่ได้อะ เห็นบ่ คนที่อันแพ้แตนแพ้ต่อตอดนั่นเด้ ไข้ใด
แม่น
บางคนน่ะตอดน่ะไข้
เรื่องของเองก็โยกเนี่ยเออ
บวมเบิดทั้งโต
ผู้แพ้หลายก็เป็นแฮงได้บวม
ไปหาเห็ดจนแตนตอด
กับ
แต่บ่แม่นต่อ
บางคนก็มดแดงกัดก็แพ้หั้นเด้เนาะ เป็นปื้น
เปื่อย
เต็มโตเปื่อย แพ้กุ้งกับปากโปปากโพงไปเบิดเลย
บวม ตานะ บวม บวม หน้าบวม ตาบวม
ไคแน่เฮาน่ะบ่ได้แพ้อิหยังดอก นอกจากแพ้แว่
แพ้แว่พ่อว่อ
พะวอทั้งหันพะวอทั้งนี่ บ่มื้ออื่นพะวอทั้งหวย
เออ
มื้ออื่นน่ะแยกทางสิบ่ไปนำกัน ผู้หนึ่งไปทางโคก ผู้หนึ่งไปทางห้วย
มันจั่งได้กินหลายเห็ดเฮ้ย ไคแน่ ไผอยากเลาะเห็ดหยังก็ไปเถียงนั่นเถียงนี่
มันสิออกตามห้วย แต่ว่าเห็ดปวก เห็ดสมปีมันออกตามโคก
ออกตามป่ายางเลยเนาะ
แม่ไปหาต้นยางมาปลูกไว้ซะ
เมื่อกี้มันก็กงเนาะ เผื่อมันจะเกิด ดำต้นมันหาบ่เกิด
ตายก่อนยังบ่ใหญ่
มันมักเป็นแมงเป็นงาน
มันมักน้ำบ่อยากวะ
ซูนนี่เราปลูกไว้ มันตายไป
มันเป็นต้นไม้ที่แบบเป็นต้นไม้ใหญ่อะ หลายร้อยปี หลายพันปี
มันสิมัก
แต่ว่ากว่ามันสิใหญ่ขนาดนั้นมันก็ใช้เวลาหลายปี
บ่แน่นอนเรา
แต่เขาบ่เกิด
เขาตัดอยู่
เขาก็ตัดแล้วเลยเดี๋ยว
เบิดแล้ว
ซุมมันต้นสีใหญ่เนี่ยเขาก็ตัดไปเบิดแล้ว
บ่มีหรอก มีแต่รุ่น
เมื่อก่อนนาอยู่ทงพุ่นนะ
น่าจะคู่
ป่ายางหลาย
คู่แฝดตัวไม่เจ้าน่ะอยู่หั่นน่ะ
แต่ว่าขายแล้ว แฝดอยู่ในหอน่ะ
ตอนหอ
แฝดคู่ใช่ไหม
นั่งแล้วก่อน
อุ้ย ประกาศตัดบอก
โอ้ย ไปสิเห็นเนาะ
คล้ายๆ สิเป็นแบบว่าไม้ตะเคียนหั่นเนาะ คันไปตัดนะ
แม่น
มีเจ้าอยู่หั่น เจ้าบ่ได้หอยปังอยู่หั่นละ
เอาแต่แสงยังน้อยก็โซ่หัวดำหัวร้อน เออ กับผีหันแล้วเห็ด เออ เนาะ ยังจะเอาหมูไปไหว้บอก
ไปเฮ็ดลี
ไปเฮ็ดลีตันทางเลย ผีมันเที่ยวทาง
หน้ามันแสงตอนนี้เออเหลือมาก
ยังได้มากถึงว่าแถม ยังได้เศร้า
เซาแซงอันไข้บ่ บ่เซาจักเทื่อ ไปหาหมอเพราะว่าผีแน่นห้องหน้า
คันแน่ตาบ่เห็นมันเป็นตาย
แล้วก็เอาหมูไปไหว้จังเซา ว่าไปเฮ็ดลีตันทางเพิ่นว่าซั่น
ตามทางเดียวเพิ่น
จังมีชีวิตรอดมาฮอดมื้อนี้พี่น้อง เสียหมูตัวหนึ่ง ซั่นนางก็สิไปแต่ดนแล้วล่ะ
เกือบเฮาได้เป็นลูกสาวเดี่ยวตัวนี้เนาะ โอ้ เฮาเกิดแล้วตอนนะ
ยัง
นะ โอ้ย ซั่นกูก็บ่ได้เกิด บ่จักว่า
ใช่ยังไงเนาะ
โอ้
กกไม้ใหญ่น่ะมันมีผีหรือว่ามีเจ้าที่เนาะ เขาสิตัดเขายัง
แม่น
จุดธูปบอก จุดธูปไหว้
บ่เฮ็ดซ้ำนะ
ผีเจ้าที่
เฮ็ดนากระโดดเคาะเบิดอยู่นะ
สายนะมันสายเดียว
แต่ว่านาเขาซื้อไปเขาก็บ่ได้เฮ็ดนาเลยเหรอวะ
เขาเลี้ยงงัว
เขามาเฮ็ดสองเทื่อ
เขาย้ายได้เลย
เขาเฮ็ดปีกายกับอัน
เขาเลี้ยงงัว
แล้วนี่ งามขนาดเขาเฮ็ดปีตะวีเขาขังงัวขนาด
พวกบ่กินบ่
มันแรกแล้วเขามีน้ำจุมันในห้วยสองข้างเขาก็เลยมาดำ
แต่กี้น่ะเฮ็ดนาอยู่พุ้นน่ะม่วนเด้
แม่น
เห็ดมันออกหลาย
มันออกเรื่อยๆ ซ้ำอะอยู่ห้วย
อยู่ในห้วยมันสิมีเห็ดคก เห็ดก่อนี่ เห็ดคก เห็ดสาด เห็ดก่อ
เห็ดปวก
แต่ว่าอันเห็ดละโงกก็มีหม่องออกคือกัน ในทางขึ้นเถียงน่ะออกดูเห็ดละโงกเหลือง
ในข้างหน้าเนาะ
อยู่ในห้วยนะ เห็ดน่ะบ่อยากออกจากเทื่อ เขาป่าไม่ใช่เยอะ
แต่เดี๋ยวนี้บ่เป็นตาอยู่เนาะ บ่มีคนอยู่นะ
บัดนี้ย้ายมาฝั่งพี้ก็เลยแบบว่าบ่ได้ใกล้ห้วย บ่ได้ใกล้ฮ่อง เห็ดก็จังซี่แหละ ไปหากะไกล
ที่ม่วนนี่
ถ้าไม่รวมเขาก็บ่เฮ็ดนา
แต่กี้น่ะผู้ใดก็นอนนาเบิดได้แถวนั้น
สมัยตะกี้น่ะม่วน
ย่างออกจูงงัวจูงควาย
เดี๋ยวนี้มีไฟฟ้าแล้วเขาไปนอนอยู่บ้านเบิด
คือบ่มีคนนี่เดี๋ยว
เหรอ
เขาเฮ็ดนาซุมื้อบ่คือแต่กี้
ดำปลาไว้ในเมือ
แต่กี้น่ะซุมข่อยนะตื่นแต่ตี 1 ตี 2 โอ้
อีแม่
นึ่งข้าวแล้วปั้นข้าวจี่แล้วพากันย่างออก ย่างออกนายังบ่ทันแจ้ง
อีแม่ได้พาเบากี้เฮ็ดนาเนาะ
ดำนา
แต่กี้น่ะเฮ็ดนาเฮ็ดทุกข์เฮ็ดยากพี่น้อง บ่มีนะอยู่นำยายรุ่นเด้ อยู่จนบ่มีใหญ่พุ้น บ่ได้อยู่นำแม่เจ้าของ อยู่ตั้งแต่น้อย
ไถไถควายบ่ โอ้ย
ออกนาตั้งแต่ตี 1 พาไปดำนาก็ดี คิดเบิ่งนาท่งนำบ่ได้ใกล้ๆ จากบ้านออกไปพุ้นน่ะ ย่างไปไกล
ๆ สองท่งจังฮอดนาเฮา
เกือบบ่แม่นคือ 2 กิโล
ท่งนาน้อง น้อง
ย่างออกนะ ย่างแต่ตี 1 พุ้นน่ะ แต่กี้น่ะมันฝนตกกลางคืนก็ไต่กระบองเปลี่ยน
ยามนี้บ่ยาม
หาขักแง่ง จักโมงจักยาม ตี 1 ตี 2
แน่แต่กี้คือมีโมงเบิ่งซะเบิ่งในไส
บ่ได้มีโมง
ทางใกล้คันเอา อ๋อ ทางสัญญาณเบิ่งเดือน
แต่กี้โทรศัพท์ก็บ่มี บ่เห็นติไปดำนาอยู่นาบ้านนาโมง นายายรวย
เฮาจื่อตัวนี้นะ
มันเดือนแจ้ง ยายรุ่นปลุกไปดำนา เอางัวผูกมันก็นอนกองกันอยู่ บ่กินฮอดหญ้า ปล่อยไป พอบ่แจ้งก็เทื่อพากันไปนอนบัดนี้
เอางัวก็เอาผูก
นอนตื่นหนึ่งจากแจ้ง บัดเพิ่นหนึ่งคราวแล้วหาไปส่ง บัดเห็นนอนกองกันอยู่
เสียงเขาตื่นมายามมื้อเช้า ข้าวจี่ ปั่นข้าวจี่ไปให้เด้ ฉันยังจื่ออยู่เด้ หากเขาอยู่กับไผ
เพราะว่ามันเดือนแจ้งแล้วแบบว่า
นึ่งข้าว
ไก่ขันแล้วก็คิดว่ามันใกล้สิแจ้งแบบตี 4 ตี 5 เพราะมันลุกแต่เช้าแต่กี้น่ะ
แท้นะ ไก่ขันนะเที่ยงคืน เที่ยงคืนก็ขัน
ได้ไปตั้งแต่เที่ยงคืน
แค่ 3 ชั่วโมงนี่คือพังคือมื้อนี่ 3 โมงมันก็ขัน 4 โมงก็ขัน 5
แต่กี้โทรศัพท์ก็บ่มีเบิ่ง บ่ฮู้ว่าจักโมงจักยาม โมงก็บ่ได้มีนาฬิกา
เดือนขึ้นก็เบิ่งแต่เดือน
ก็คือนึ่งข้าวสุกแล้ว แล้วก็เอางัวไปผูก แล้วก็จั่งไป ไปผูกแล้ว เพราะว่างัวก็นอนกองกันอยู่ <laughs> บ่กินฮอดหญ้า
มันทันฮอดยามมันตื่นเนาะ
โอ้ย อีแม่นะ ลูกเขาจี่ปั่นข้าวจี่ปลาไว้ให้
เฮ็ดนาแต่กี้น่ะมีแต่ลงตั้งแต่
เลิกเลย
ตี 2 ตี 3
โอ้ย ไถก็ไถควายเพื่อจะได้ให้นึ่ง
แต่กี้นั่น
บ่ลุกแต่เลิกเส้นไหนไหน มันจะคือรถไถของหมอ
แต่ซุมื้อนี่ 7 โมงเช้าจั่งลง กินข้าวเช้าเลยจั่งลงไปดำนา
บางคนก็ 8 9 โมง แต่กี้นะทุกข์เฮ็ดเวียกเลยพี่น้อง เพื่อสิมาฮอดมื้อนี้นะ โอ้ย บ่ได้แม่นเรื่องง่าย
บ่ เพราะว่าสมัยแต่กี้น่ะแบบเฮ็ดอิหยังก็ยากไปเบิด ข้าวก็ได้หาบ เออ อยู่ชนนาฝั่งนั้นหาบมาฝั่งนี่ บัดหาบมาแล้วว่าตีมันอันเกี่ยวแต่ยามมื้อเช้าบ่กลัวสิแล้ว
แม่น
แต่กี้นะกลัวสิอันแล้วข้าวนี่พุ้น
ผ่านเทื่อละ
เดือนหนึ่งพุ้น
เดือนหนึ่งเดือนสอง
เออ เดือนหนึ่งเดือนสอง ข้าวคนมาก็ใส่ลานเนาะ ซุมื้อนี่เฮามันเกี่ยวอย่างเดียว เออ ก็ขนใส่รถแล้วก็ให้เขาปั่นให้สีให้ บ่ได้ยากเนาะ
พลาดคือตะกี้
ตะกี้นะ พลาดจนมือโพงเบิด
ตะกี้ในเขาก็บ่ได้หลาย
ยามมื้อเช้าแล้วเกี่ยว พอกินข้าวเที่ยงแล้วไปหาบ หาบมาแล้วก็มาตี บัดนี้กว่าสิหลอนนั่น 6 โมงทุ่มหนึ่งยังบ่ได้อันนั้น
เทื่อละสองสามสอบ
เออ พอหาได้สองสามสอบ บัดนี้ใส่ล้อได้บัดนี้ พากันยู้ดึงมาใส่เล้าอยู่บ้านมึง ยู้มันยู้ขึ้นห้วย
ประทางที่ชายยู้ก็บ่ไปเนาะ ดึง
อยู่นาเล้า ผู้อันซุมมันผูกเสือกดึงก็ดึง ผู้ยู้ก็ยู้ ยู้มาบ้านแต่ละมื้อ จนค่ำจนมืด
เพื่อที่จะกินข้าวยากเลย
น้ำก็ลงไปอาบน้ำห้วย
ตำก็ตำใส่ครกมอง
ตันห้องไว้
ข้าวกินก็ตำเอาเพื่อที่แลก ลูกแต่
ใครว่าน้ำกินก็พุ้น ไปหาบอีกหมู่บ้านหนึ่ง
ห่าง
ขวมท่งขวมห้วยไปบ่
สมัยตะกี้ลำบาก ซุมื้อเด้ โทรกิ้งไปเขาส่งให้โลด
<laughs> อันนี้คือความลำบากสมัยก่อน
แต่ซุมื้อนี่นะ
ก็ยังผ่านมาเลยนะ
เมื่อก่อนน่ะลำบาก แต่ว่ามันเฮ็ดได้เบิดเด้พี่น้อง สิลำบากไปได้มันก็เฮ็ดได้เบิด
แม่น
แต่ซุมื้อนี่มันสบายก็จริง แต่ว่ามันไปลำบากหาเงิน คือหาเงินมาได้แล้ว เฮาอยากได้หยังเฮาก็สั่งๆ ซื้อๆ จ้างไปเบิดเนาะ
แต่กี้สิเอาเงินมาใช้จ้าง
แต่กี้น่ะบ่ได้ใช้เงินเด้ สมัยโบราณโบราณ เขาสิบ่ใช้เงิน อยากหยังกินหยังก็คือมีแต่แลกเปลี่ยนเอา
ซื้อส่วนน้อย
คันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาก็หว่านเอา จ้างหว่านขาเป็ดขาไก่เนาะ มันสิบ่ได้จ้างแบบเงินซุมื้อ
ซ่อยกัน
ซ่อยกันหากัน
ซุมื้อนี้ไผสิไป แม่นสิ
ซุมื้อนี้จ้างใช้เงินอย่างเดียว แต่กี้เราซี้นปูปลาก็เอาข้าวแลกเอา
แม่น
บ่มีเงินซื้อ
ยุคซุมื้อนี้ยุคหาเงิน
โอเคค่ะ ความลำบากสมัยก่อนเนาะ ปัจจุบันนี้ก็เลยสุขสบายเป็น
ปัจจุบันนี้ก็ยังมีชีวิตรอดมาได้
ผ่านมาแล้วตอนนั้นน่ะ ไผเกิดก่อนนะผ่านไป
แต่ว่าข้อยเกิดทันเด้ ขี่เกียนข้อยก็ทัน แต่ว่าทันพอจำได้หั้นเด้ แล้วก็หมดยุค แต่ว่าตำข้าวนี่ก็ทัน สมัยไต่กระบองเนาะ
คือเฮาเกิดมา
แต่ว่าทัน ข้อยทันเบิดทุกยุคเด้
เฮาทันสมัยไต่กระบองไปเยื่องเขียด
ที่ข้อยทันนะบ่แม่นข้อยเฒ่าเด้ แบบว่ามันหังก็เจริญ ไฟก็หังก็มีแค่ 10 กว่าปีที่แล้ว
มาทัน ไฟฟ้า พอดีกำลังเขาสิเริ่มล้างความ
เออ กำลังแบบว่ากำลังสิเปลี่ยนนะ พอ
แบบพอดีความจำได้
แบบใกล้สิพัฒนาเนาะตอนนั้น โอ้ย เขาสิกินเบิดปลากระหม่อมแล้ว ลาก่อนนะทุกคน
ถ้าเว้าไปก็ 3 มื้อบ่จบพี่น้อง อดีตนี่มันยาว
เออ เซิร์ฟเซิร์ฟก่อนแล้วกัน วันหน้าให้หัวหน้าเล่าอีก
กินข้าวเล่าเรื่องท่านผู้ชม
แซ่บนัว มาวันนี้สิขออนุญาตลาก่อนเด้อพี่น้องเนาะ ขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสาววันเด้อ ไปแล้ว สบายดีเด้อ
สบายดี
โอ้ย อย่าบุญห้องมาได้ มาได้แล้ว